ມາເບິ່ງຄລິບນີ້ພີ່ນ້ອງ, ບັກຄອມມິວນິດລາວຖືກເຈົ້າອາວາດໄລ່ອອກຈາກວັດ ຄືໝູຄືໝາ ເປັນຕາຢາກອາຍຄົນເນາະ. ໂອ້ຍ ຕາຍ ຕາຍ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ ທັກທາຍ FC ທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ຢູ່ກັບຜົມເທບໂຢຄັບ. ພີ່ນ້ອງທາງເມືອງໄທກໍປະມານຈັກໂມງລະຄັບຕອນນີ້? ປະມານ 10 ໂມງເຄິ່ງຍາມເຊົ້າ. ທັກທາຍພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ. ກ່ອນອື່ນຄັບພີ່ນ້ອງ ຢ່າລືມຝາກກົດແຊ ສະແດງຄວາມຄິດເຫັນກັນເຂົ້າມາຄັບພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຄັບພີ່ນ້ອງ, ເຈົ້າອາວາດວັດລາວໃນອາເມລິກາ ໄລ່ບັກຄອມມິວນິດລາວອອກຈາກວັດ ເພາະໃສ່ເສື້ອທຸງຊາດ ສປປ ລາວ ກໍຄືທຸງປະຕິວັດ ທຸງລົ້ມລ້າງສະຖາບັນກະສັດລາວນັ້ນແຫຼະ ທີ່ຫວຽດນາມມັນເປັນຄົນສ້າງໃຫ້ນັ້ນນະ <laughs> ນະຮະ. ໄປເບິ່ງຄລິບພີ່ນ້ອງຄັບ, ເບິ່ງແລ້ວກໍເປັນຕາຢາກຫົວເນາະ.
ອາຈານ ເຈົ້າເປັນຫຍັງກັບຂ້ອຍດຽວນີ້? ຂ້ອຍໃສ່ເຄື່ອງນີ້ຫຍັງ ເລື່ອງຂອງຂ້ອຍຕິ.
ເຈົ້າຢາກເວົ້າ ຢາກຈະເວົ້າໂລດ ເວົ້າໄປ.
ເອົ້າ ເຈົ້າເປັນພະເປັນຈົວແລ້ວ ເຈົ້າຕັດສິນໃນໂລກນີ້.
ໂນ ອົງດາໄລລາມະ
ເຈົ້າຊິມາເວົ້າ
ອົງດາໄລລາມະເພິ່ນໄປຈາກຊີວິດພະ ເພິ່ນຫຼິ້ນການເມືອງ ໂອເຄ.
ຂ້ອຍໃສ່ເຄື່ອງຫຍັງ ເລື່ອງຂອງຂ້ອຍຕິ.
ປະທານາທິບໍດີເພິ່ນ ອາດພ້ອມເພິ່ນຂຶ້ນ ອັນນ່າ ຮັບໜ້າທີ່ ເພິ່ນວາງມືໃສ່ໄບເບິນ ໂອເຄ.
ເຈົ້າເປັນພະເປັນຈົວແລ້ວ
ໂນ ເຈົ້າບໍ່ຖືກ ເຈົ້າບໍ່ຖືກ ໂອເຄ. ເຈົ້າບໍ່ເຮັດບໍ່ຖືກ ໂອເຄ. ເຈົ້າຊັບພອດຄອມມິວນິດ ໂອເຄ. ເຈົ້າຊັບພອດຄອມມິວນິດ ໂອເຄ. ເຈົ້າຊັບພອດຄອມມິວນິດ ໂອເຄ. ເຈົ້າເປັນຄອມມິວນິດ ເຈົ້າຊັບພອດເຂົາ ໂອເຄ. ນີ້ຈາກແນວລາວມາແລ້ວ ມັນຍັງເອົາມາໃຫ້ເຫັນຢູ່ນະ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງຄັບ ຖຽງກັນ เจ้าอาวาสเนี่ยไล่ออกจากวัด เพราะอย่าลืมนะ วัดในอเมริกา วัดลาวส่วนมากก็จะเป็นวัดคนลาวอพยพที่หนีจากคอมมิวนิสต์ คือลาวฝ่ายเสรีที่เข้าไปสร้างวัดในอเมริกา เพราะว่าเขาอพยพไปอยู่ก่อน เกือบทุกวัดในอเมริกา วัดลาวจะต้องมีธงช้างสามเศียร ก็คือธงในพระราชอาณาจักรลาว แม้กระทั่งในวัดเขายังแกะสลักเป็นช้างสามเศียร ไอ้พวกคอมมิวนิสต์ลาวหรือว่าพวก สปป ลาวเนี่ย ก็รู้ว่าเขาไม่ชอบ แทนที่จะต่างคนต่างอยู่ ก็ใส่ไปแบบว่าเยาะเย้ยเขา ใส่ไปอวดเขาอะ เหมือนท้าทายเขานะฮะ อย่าลืมนะว่าออกตนญาติโยมที่อยู่ในวัดเนี่ย ล้วนแล้วแต่ลาวอพยพหมดเลย เคารพในพระราชอาณาจักรลาว เคารพในธงช้างสามเศียรซะส่วนมาก ไม่ใช่ว่าไปเที่ยวที่ประเทศลาวแล้วจะใส่เสื้อแล้วมาเข้ามาในวัดนั้นนี่ เข้าใจนะ วัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ แต่ในเมื่อว่าคนส่วนมากในวัดเกิน 80% เนี่ย เขาไม่เอาธงคอมมิวนิสต์ลาว ก็คือธงนี้ใน สปป.ลาว ทุกวันนี้คือเขาไม่เอา เพราะว่าเป็นธงที่เอาง่ายๆ ฆ่าญาติพี่น้องเขา ฆ่าญาติพี่น้องเขาตายในแม่น้ำโขงไม่รู้กี่หมื่นคน เขาก็มีความเจ็บปวด เราก็ต้องเข้าใจความรู้สึกเขา ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบแล้วใส่ไป อย่าลืมนะ ดีนะเขาไม่โทรเรียกตำรวจ เพราะอย่าลืมนะที่อเมริกาเนี่ย คนลาวอพยพ เขามีอำนาจ หรือหมายถึงว่าเป็นคนกลุ่มใหญ่กว่าคนลาว สปป.ลาว หรือว่าพวกลาวแดงนะ การที่จะไปเบ่งไปโชว์พาวเวอร์ไม่ได้นะ ทะเลาะกันเลยนะ จะบอกให้ ถ้าไม่ชอบกันก็ต่างคนต่างอยู่นะครับ อย่างผมเนี่ยนะครับ ชอบไม่ชอบต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะฮะ รู้ว่าที่นั่นเป็นเขตเขาก็อย่าไป เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไป ถูกต้องไหม อันนี้บักลาวแดงนี่โชว์ไง โชว์ว่าตัวเอง โอ้ กล้าใส่เสื้อธง สปป.ลาว กล้าเดินเข้าไปในวัด ทั้งๆ ที่ในวัดเขาขึ้นธงชาติอเมริกา แล้วก็ธงในพระราชอาณาจักรลาว เป็นของคู่กัน อย่าลืมนะครับ สปป.ลาว ได้รับการยอมรับเป็นประเทศก็จริงนะ แต่สิทธิเสรีภาพในการเคารพเนี่ย คนลาวอพยพเขาไม่เอา ก็บังคับเขาไม่ได้นะครับ ในรัฐจอร์เจียเนี่ยคือเขาโชว์ธงช้างสามเศียรเลยนะ ในอเมริกา อเมริกาเขาให้สิทธิเสรีภาพ คุณไม่ชอบ คุณก็ไม่เอา คนที่มาหาเรื่องหรือสร้างปัญหานี่ โดนนะ โดนตำรวจลากเลยนะ เห็นไหม เมื่อกี้เห็นคลิปไหม หลังจากเจ้าอาวาสไล่ปุ๊บ มันก็จะมีคนพาออกไปข้างนอกนะครับ พูดถึงเรื่องวัดลาวในอเมริกาเนี่ย หลายๆ วัดนะ ทะเลาะกันนะฮะ ทะเลาะกันเพราะว่าอะไรอ่ะ คือบางวัดในอเมริกาเนี่ย พวกคอมมิวนิสต์ลาวเข้ามาแทรกซึมนะครับ ถ้านิมนต์พระมาจาก สปป.ลาว บางวัดในอเมริกาเนี่ย วัดลาวเขาไม่ต้อนรับนะ ต้องเป็นคนลาวอพยพบวชเท่านั้น ต้องเป็นลูกลาวหลานลาวในพระราชอาณาจักรลาวเท่านั้น เพราะว่าพวกคอมมิวนิสต์บางทีมันก็มีสายป่วนจริงๆ มาสร้างความวุ่นวายให้คนลาวนอกประเทศเนี่ยเกิดความแตกแยกทางด้านสามัคคี ความสามัคคีกันแตกแยกกัน มันเป็นแผนของพวกคอมมิวนิสต์ลาวก็มีนะครับ เธอเห็นไหม ในบางวัดในอเมริกาวัดลาวฟ้องร้องกัน ไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนดอลลาร์ ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ เอาเป็นว่าคือถ้าไม่ชอบก็ต่างคนต่างอยู่ อย่าใส่ไปอวด ใส่ไปโชว์เขา คุณไม่เคยเสียญาติพี่น้อง พ่อแม่บรรพบุรุษที่โดนพวกคอมมิวนิสต์ฆ่าล้าง เอาง่ายๆ ครับ คุณอาจจะไม่มีความเจ็บปวดแบบนั้น เราก็ต้องเคารพเขา ไม่ชอบก็โอเค รู้ว่าวัดนี้มีคนลาวอพยพส่วนมากเป็นคนสร้างวัดขึ้นมา ทั้งพระทั้งญาติโยมส่วนมากก็จะเป็นคนลาวอพยพ ก็คือลาวในพระราชอาณาจักรลาว เขาไม่โอเคกับธง สปป.ลาว ก็อย่าเข้าไป ถ้าเข้าไปก็มีปัญหาทันทีเลย เห็นไหม มันมีหลายวัดเด้อพี่น้องครับ อันนี้แหละคือที่มาที่ไป บางคนก็ไม่เข้าใจนะ คนลาวบางคนกะมีแต่ว่า โอ้ย ธงในพระราชอาณาจักรลาวเนี่ย เขาเลิกใช้ใน สปป.ลาวไปแล้ว เขาเลิกใช้ใน สปป.ลาว แต่ในอเมริกาเขาใช้ คุณรู้ไหมว่าคนลาวอพยพในอเมริกานี่เท่าไหร่นะฮะ เป็นแสนคนขึ้น ลูกหลานเขาอีกล่ะ ไม่รู้กี่แสนคน แล้วรวมกับพี่น้องคนม้ง ม้งลาวเนี่ยแตะล้านคน ม้งลาวเนี่ย บรรพบุรุษม้งก็คือนายพลวังเปา ก็เป็นทหารในพระราชอาณาจักรลาว คนม้งก็ยังนับถือธงช้างสามเศียร แล้วเราจะไปดูถูก เราจะไม่ให้ความเคารพ มันก็สิทธิของแต่ละคนเนาะ แต่ว่าไม่ควรไปก้าวก่ายกันนะ นึกออกไหมนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ สบายดี สวัสดีครับ